ดีจ้ะตัวเองพบกับบังอีกเช่นเคยนะครับในช่วงของภาษามลายู 1 นาทีนะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยอาบังมี 1 ประโยคคำถามสั้นๆง่ายๆที่จะมาสอนให้กับเพื่อนๆนะครับนั่นก็คือฝนตกไหม โดยประโยคนี้เนี่ยส่วนมากแล้วเราจะใช้เวลาที่เราโทรคุยกับเพื่อนเรานะครับเราก็ถามว่าเฮ้ยที่นู่นฝนตกไหมเฮ้ยที่นั่นฝนตกไหมถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยอาบังจะมาสอนประโยคดังกล่าวให้กับเพื่อนๆกันนะครับ คำว่าฝนในภาษามลายูนะครับเราจะใช้คำว่า hujan hujan นะครับ ฝนตกไหมเพื่อนๆสามารถที่จะถามว่า hujan tak hujan tak นะครับแปลว่าฝนตกไหมแล้วถ้าเกิดเราจะถามว่าที่นั่นฝนตกไหมเพื่อนๆสามารถที่จะถามว่า hujan tak di sana hujan tak di sana แปลว่าฝนตกไหมที่นั่น di sana เนี่ยแปลว่าที่นั่นนะครับและถ้าเราจะตอบว่าฝนตกนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะตอบว่า ya hujan ใช่ฝนตกนะครับหรือว่าถ้าไม่ฝนเพื่อนๆก็สามารถที่จะตอบว่า tidak ประมาณนี้นะครับสำหรับ EP นี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ EP หน้าครับบาย.